สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ทริปวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ ปะผุเครื่องซักผ้าสองถังนะครับ ปะผุเครื่องซักผ้าสองถังนะครับ โดยใช้ โดยใช้แผ่นฝาหลังนี่นะครับ แผ่นฝาหลังที่ปิดตัวเนี้ย นะครับ มาเป็นตัวดามนะครับ มาเป็นตัวดามนะครับ ตัวนี้คือเครื่องเขาเริ่มผุนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใกล้จะหลุดแล้วนะครับ นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่คือ หลุดหลุดเกือบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เหลืออยู่ได้ก็คือตรงมุมนะครับ ที่ว่าเครื่องมันยังไม่ทรุดนะครับ แต่ถ้าเจอเคสนี้ต้องรีบดามนะครับ เดี๋ยวเวลาทรุดจะดามลำบากนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ก็ นะครับ เริ่มแล้วนะครับ เหลืออยู่ตรงมุมหน่อยนึงนะครับที่ยังไม่หลุดนะครับ ถ้าเคสนี้ต้องรีบดามนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะใช้แผ่นที่ปิดหลัง ปิดหลังนะครับ แผ่นมิเนียมที่ปิดหลัง ตัวนี้เป็นไม่ใช่มิเนียมนะเป็นสังกะสีนะครับ เป็นแผ่นสังกะสีนะครับ ที่ว่าปิดแผ่นหลังนะครับ เราจะเอามาดามนะครับ ผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ถอดแผ่นนี้ออกมาแล้วนะครับ เราจะต้องหาอะไรที่มาปิดแทนแผ่นแผ่นเดิมนะครับ อาจจะเป็น ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ ถ้าเป็นเครื่องในบ้านก็อาจจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะครับต้นทุนไม่สูงนักนะครับ แต่ถ้าเครื่องอยู่นอกบ้านก็ต้องหาเป็นพวกเป็นไม้กระดานอัดก็ได้นะครับ หรือเป็นแผ่นพาร์ทวูดนะครับ ที่วันนี้เราพอดีเรามีแผ่นพาร์ทวูดเหลืออยู่นะครับ เราก็เลยเอาแผ่นพาร์ทวูดมาเป็นตัวปิดแผ่นหลังนะครับผมเดี๋ยวก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เอาฝาเอาแผ่น ปิดหลังตัวเดิมไปแล้วก็ แล้วก็เอาไป ทาบบนพาร์ทวูดนะครับ เอามาวางเอามาวางบนพาร์ทวูดนะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะตัดขนาด ให้เท่ากับขนาดเดิมเพื่อที่จะไปปิดด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เอามาทาบ เอามาทาบแล้วก็เอาปากกา mark รูน็อตไว้นะครับ แต่ละรูนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ mark รูเวลาเราเจาะเจาะรูยึดเราจะยึดกับรูเดิมไม่ได้นะครับ นี่นะครับ mark รูไปเลยนะครับ mark แล้วก็ เจาะด้วยเจาะนำด้วยน็อต ก็ได้ครับหรือหรือสว่านดอกเล็กก็ได้นะครับ นะครับ ไม่ต้องเจาะนำก็ได้ถ้าเป็นพาร์ทวูดนะครับ ใช้น็อตยิงได้เลยนะครับ เอาปากกาเคมี mark ไว้นะครับ แล้วก็นะครับ พอพอว่าเราเอามาทาบแล้วเราก็ปากกาขีดนะครับ ขีดแล้วก็เอาแผ่นพาร์ทวูดนี่ใช้คัตเตอร์กรีดได้เลยนะครับกรีดได้เลยนะครับนี่เราได้กรีดไว้แล้วนี่นะครับ ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ด้านล่างมันจะเหลืออยู่นิดหนึ่งนะครับ ด้านล่างก็จะเหลือปีกอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่า ด้านล่าง ก็คือ นี่นะครับด้านล่างเขาจะมี ตัว body ที่เป็นพลาสติกนะครับตรงนี้ นะครับ เราก็เลยเผื่อแผ่นพลาสวูดเลยมานิดหนึ่งนี่นะครับตามเราได้ปากกาขีดไว้นะครับ ปกติแผ่นที่ปิดหลังก็จะปิดอยู่แค่ด้านบนตรงนี้นะครับแต่ที่เราเผื่อไว้นิดหนึ่งนะครับก็คือเราจะให้ล้นมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะยึดน็อตกับตัว พลาสติกนี้ด้วยนะครับ ก็เราก็เลยต้องเผื่อแผ่นพลาสวูด ที่เราเตรียมไว้เผื่อไว้ ตาม สักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่ก็คือเผื่อไว้ให้มาถึงจนจนมาปิด ปิดจนถึงขอบนี้ได้เลยนะครับถึงขอบพลาสติกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ แล้วเราก็เอาแผ่น แผ่นมาทาบขนาดด้านหน้าตรงนี้นะครับแผ่นที่เราจะ ดามนะครับ ก็คือระยะ นะครับให้วัดจากตรงนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็เผื่อไว้อีก นะครับ วัดจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เผื่อไว้หน่อยหนึ่งนะครับให้เท่าๆกันก็ได้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้ อ่าสมมติสมมุติว่าตรงนี้อ่า อ่าสักสิบเซนเนาะสิบเซนเราก็ต้องตัดแผ่นเรียบอยู่ที่ยี่สิบ นะครับเพราะว่าจะอยู่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งนะครับของแผ่นเรียบนะครับแล้วก็บนนี้ครึ่งหนึ่งนะครับให้มันเท่าๆกันนะครับ หลังจากที่เราเอาแผ่นเรียบมาวางบนแผ่นพลาสวูดแล้วนะครับ เราก็จะตัดนะครับตัดแผ่นแผ่นฝาหลังนี่แหละครับตัดออกมาเป็นสามส่วนนะครับ นี่นะไอ้ตัวนี้คือเราได้ไปวัดแล้วนะครับก็คือที่เราไปเทียบเมื่อกี้ก็คือเนี่ยออกมาขนาดเท่านี้เลยนะนะครับแล้วเราตัด นะครับตัดออกนะครับตัวนี้คือแปะด้านหน้านะครับ แปะด้านหน้านะครับตัวนี้ นะครับเราเขียนไว้แล้ว แปะฝาด้านหน้านะครับ ตัวนี้เราตัดแล้วเรามาวางไว้เพื่อที่เพื่อที่จะถ่ายให้เห็นภาพนะครับ นี่ครับนี่เราตัดไว้หมดแล้วนะครับนี่ด้านข้างขวานะครับ ส่วนนี้ด้านข้างซ้ายนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มปะกันเลยนะครับ แล้วก็ให้เตรียมน็อตนะครับน็อตตัวเล็กตัวสั้นเบอร์เล็กก็ได้นะครับ น็อตสั้นเบอร์เล็กนะครับ น็อตตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีคนยิงเดวิดนะครับเพราะว่าเกลียวตัวนี้มันเป็นมันจะบางนะครับเวลาเราขันเกลียวบางทีมันจะ ไม่มี พื้นที่ในการยึดของเกลียวมันจะน้อยนะครับจะทำให้น็อตมันหลุดได้ในอนาคตนะครับคนยิงเดวิดนะครับ แต่ในคลิปนี้เราใช้น็อตก่อนนะครับเพราะเดวิดเรา ตัวลูกมันหมดนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มด้านหน้าก่อนเลยนะครับ เราจะเริ่มด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าก็คือแผ่นยาวนี่นะครับด้านอันนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ วันนี้เราก็ได้เจาะไว้แล้วนะครับแต่ว่าเราได้ถอดออกเพื่อที่จะมา ถ่ายให้ทีมงานได้ ได้ได้ ได้ได้ดูกันนะครับว่าเราใช้แผ่น หลังมาปะ เครื่องนะครับ ก็คือเราถ้าเรา ไม่มีจริงๆเราก็ใช้แผ่นหลังได้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ให้เป็นน็อตหัว หัวระเบิดนะครับหัวระเบิดนะครับเรามันจะเราจะได้ไม่ต้องใช้สว่านนำนะครับ เราจะได้ไม่ต้องใช้สว่านนำนะครับ ยิงไปเลย นี่ครับ ไอตัวแผ่นเนี้ยเราต้องดัดให้งอนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงช่วงเหล็กกับพลาสติกเนี่ยมันจะเหลื่อมกันอยู่นิดนึงนะครับต้องดัดให้งอนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มันรับกับช่วงโค้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องยิงเยอะๆนะครับ ในคลิปนี้เรายิงน้อยนะครับ น็อตเรายิงน้อยน้อย ก็คือต้องยิงให้เยอะกว่านี้นะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ คร่าวๆ นี่นะครับ มีการเฉลบนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ยิงน็อตให้รอบนะครับให้น็อตให้รอบ นะครับ ก็จะช่วย พยุงเครื่องได้นะครับ ก็เราควรทำก่อนที่จะ มันจะทรุดนะครับพอทรุดแล้วบางทีตั้งให้มัน balance ได้ศูนย์มันก็จะยากนะครับผมส่วนด้านอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับ ด้านข้างด้านอะไรก็ทำเหมือนกันนะครับ ด้านข้างก็ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ด้านข้างครับ ถ้าเป็นน็อตนะครับให้ขันพอแน่นแล้วก็ปล่อยปล่อย นะครับ ด้าน ถ้าเป็นน็อตขันพอพอว่าน็อต แน่นแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ เพราะถ้าเราฝืนให้ไม่ ให้สว่านหมุนต่อนะครับมันก็จะหวานนะครับเพราะว่ามัน มันจะไม่มีเกลียวให้ยึดนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับ ตามนี้นะครับ ต้องมี เครื่องมือพร้อมนะครับบางทีต้องมีตระกูลหินเจียมีอะไรด้วยนะครับเพื่อที่จะตัดแผ่นเรียบนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เลื่อยตัดเหล็กก็ได้นะครับแล้วแต่ แล้วแต่วัสดุเครื่องมือที่หาได้นะครับ วัสดุเครื่องมือที่มีนะครับก็ นะครับ เดี๋ยวก็ยิงต้องยิงเพิ่มอีกนะครับนี่เราถ่ายให้ดูแค่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ออกมาก็ประมาณนี้นะครับก็ จะช่วยเรื่องเครื่องทรุดนะครับในอนาคตได้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับกับด้านฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนมาดูแผ่นหลังกันเลยนะครับ มาแผ่นหลังเลยนะครับแผ่นอีกข้างหนึ่งเราไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพื่อรัดอ่าอ่าลดระยะเวลาในการถ่ายทำนะครับ แล้วก็แผ่นแผ่นเมื่อกี้ที่เราได้เตรียมไว้นะครับก็คือ นะครับเอามาทาบกับแผ่นหลังได้เลยนะครับพอรูน็อตเราก็ mark ไว้แล้วนะครับมันก็ ตำแหน่งก็จะ ก็คือขันน็อตขันได้เลยนะครับตัวนี้ สักครู่นะครับพอดีถ่ายคนเดียวนะครับ นี่นะครับแผ่นแผ่นที่เราตัดเมื่อกี้นะครับก็ ตาม ตำแหน่งที่เราได้ mark ไว้เลยนะครับเรามาปิดครับเพราะว่าเราเมื่อกี้เราได้ mark รูน็อตไว้แล้วนะครับตอนที่จะ ทำการตัด แผ่นพลาสวูดนะครับ แล้วก็ยึดน็อตนะครับ ตามรูที่ได้ mark ไว้เพราะว่า เราสามารถยึดกับรูเดิมได้เลยนะครับโดยเราไม่ต้องเจาะใหม่นะครับเพราะเราได้ mark ไว้แล้ว วันนี้น็อตยาวไปหน่อยนะครับก็เลย พอดีน็อต อ่าพอดีน็อตตัวสั้นเราหมดนะครับเลยเอาตัวยาวมาสาธิต น็อตเดิมก็เป็นสนิมนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยิงปิดให้รอบนะครับ นะครับยิงปิดให้รอบ ก็ออกมาแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสมากก็เป็นแผ่นอ่าไอพัดวูดก็ได้นะครับเอ้ไม่ใช่นะครับเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำให้ลูกค้าไปนะครับแบบนี้เลยนะครับ ใช้วัสดุที่มีนะครับผมใช้วัสดุที่มีนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ความแข็งแรงก็โอเคอยู่เดี๋ยวยิงน็อตเพิ่มให้ถี่นิดนึงนะครับเพื่อเพิ่ม เพิ่มการยึดเกาะของแผ่นตัวแผ่นเรียบกับตัวเครื่องให้ รับน้ำหนักได้มากขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ในการรับน้ำหนักนะครับ ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ การปะ ผุเครื่องซักผ้าด้วยแผ่นฝาหลังนะครับแผ่นสังกะสีแผ่นเรียบที่ปิดหลังมานะครับเราเอามาเป็นแผ่นดำเครื่องนะครับแล้วก็ ไม่เป็นเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ